มาดูกัน ที่ part สุดท้ายของ ชุดการสอนนี้นะครับ ก็คือ กรดเบสในส่วนของ pH ของสารละลาย pH ของสารละลาย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ให้สามารถ อธิบาย ผลลัพธ์ของการ พบเจอกรดหรือเบสนั้นๆ เนื่องจากว่าถ้ากรด มีความเข้มข้นของโปรตอนแตกต่างกัน 1 เท่า 2 เท่าอย่างเงี้ย มันจะไม่เห็นความแตกต่างของ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ เซลล์ กับเนื้อเยื่อ กับอัตราการเกิดปฏิกิริยา ก็เลยมีคนที่ เขาพยายามจะ สร้างหน่วยวัดหรือสเกลที่ทำให้สามารถ ระบุความแตกต่าง ของสมบัติของความเป็นกรด และเบสได้อย่างชัดเจน ก็เลยตั้งมาเป็น pH ของสารละลาย โดยมีพื้นฐานมาจากลอการิทึมฐาน 10 ที่ทำให้เลขแต่ละตัวมันต่างกันถึง 10 เท่า ซึ่งก็จะเห็นผลชัดเจนขึ้น นะนำไปสู่ว่า ไอ้ pH เนี่ย power of hydrogen ion กับ power of hydroxide ion เนี่ย มันก็ย่อมาเป็น pH กับ pOH มันก็ถูกสร้างมาด้วยกับระบบที่เป็นล็อกฐาน 10 คุณซอเรนเซนคนคนนั้นก็ ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ ง่ายต่อการนำเสนอ ซึ่ง pH จะหาได้จากสูตรต่อไปนี้ pH หาได้จากลบล็อก ความเข้มข้นของ H บวก ถ้าเป็น pOH ก็จะเป็นลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบ ซึ่งความเข้มข้นของไอโปรตอนใน H บวกเนี่ยเราหามันจาก part ที่แล้วแล้วไง OH ลบก็หามาจาก part ที่แล้ว หาตัวใดตัวหนึ่งได้ก็ใช้ Kw หาอีกตัวก็ได้ เงื่อนไขก็มีเท่านี้เอง ประเด็นมีอยู่ว่า แล้วเราใช้ฟังก์ชัน ล็อก เป็นไหมเก่งไหมคล่องไหม มันก็ใส่ไว้ให้ข้างล่างนี่ก็เป็นกฎของล็อกมันก็ใช้ไม่หมดหรอก กฎของล็อกพื้นฐานลดผลคูณเท่ากับล็อกผลบวกลดผลหารเท่ากับล็อกผลลบ ล็อกฐานเดียวกันเท่ากับ1และอื่นๆนะก็ดูเอาตรงนี้ เพื่อจะใช้ต่อไป เงื่อนไขก็คือเราไปตามหาความเข้มข้นของโปรตอนมาแล้วก็แทนค่าล็อกเดี๋ยวก็ได้ pH ออกมา ในส่วนนี้ก็จะลองทำแบบฝึกหัดการแทนค่าเพื่อตามหา pH ด้วยกับฟังก์ชัน ล็อกกับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้น pH และ pOH อีกชุดหนึ่ง ต่อไปคือ pH เป็นเช่นนี้ทำไม น้ำ ที่เป็นกลางถึงได้มี pH เท่ากับ 7 เพราะว่ามันมีโปรตอนเท่ากับ10กำลังลบ7แทนค่าล็อกไปปุ๊บเลขมันก็จะออกมาเป็น 7 นั่นคือที่เป็นเอาไปลองไปแทนดูก็ได้ ถ้าอยู่ในห้องเรียนจะแทนให้ดูอันนี้ ข้ามไปในฐานะที่เราไปสืบค้นไปตามหาเองก็ได้ ถ้าเอา10กำลังลบ7มาไว้ตรงนี้จะพบว่าเมื่อแทนค่าจนสุด pH จะเป็น 7 สำหรับกรดก็จะบอกด้วยกับ pH ก็จะเป็นลบล็อก H บวกเอามาขยายให้ ใหญ่หน่อยสำหรับพวกเรื่องเบสก็เป็น POH แต่ว่าทำไปทำมาก็พบว่า ถ้าบอก2อันก็สับสนแย่ คนก็เลย เอาสิ่งที่ ถูกนำเสนอมาเพียงอันเดียวก็เลยเป็น pH ก็ใช้ pH กันเลยมาทั้งจริงๆแล้วมันเป็นของคู่กันระหว่าง pH กับ POH ที่เราต้องท่องมานี่ถ้าท่อง2อย่างแยกกันก็สับสนนะทีนี้ถ้าใช้การพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์สักชุดหนึ่งซึ่งในที่นี้ก็ไม่ได้พิสูจน์ให้เราพบว่า เมื่อเอา KW ไปเทปลบล็อก แล้วก็ แทนค่าไปแทนค่ามาจะพบว่า14จะมีค่าเท่ากับ pH บวกด้วย pOH 14 ตัวนี้มาจาก10กำลังลบ14ใน KW นั่นแหละ แต่ว่าถ้า pH เป็น7 pOH ก็จะเป็น7ถ้า pH เป็น6 pOH จะเป็นเท่าไหร่แล้วเป็น8ไม่ได้พิสูจน์ให้ดูนะเนี่ยเอามาใช้เลยเนี่ย pH ในสารละลายเดียวกัน pH บวก pOH จะมีค่าเท่ากับ14เสมอ สารละลายที่มีตัวทำละลายเป็นน้ำ ดังต่อไปนี้ว่า ถ้าเรา ยังจำค่า Kw ใน part ที่แล้วได้ว่านี่ไงถ้าเป็นน้ำบริสุทธิ์ K ค่าความเข้มข้นของ จะใส่กรอบทำไมไม่เอากรอบสิ ในน้ำบริสุทธิ์ความเข้มข้นของ โปรตอนมีค่าเท่ากับ10กำลัง ลบ7เมื่อไปแทนค่าล็อกก็พบว่า pH มีค่าเท่ากับ7ถ้าเอาไปแทนค่า Kw นี่เราก็คิดจริงๆมันก็มาจาก Kw อันนี้ก็10กำลังลบ7 POH ก็จะเป็น7หงายให้หน่อยก็ได้ ถ้าความเข้มข้นของโปรตอนมันมากขึ้นคือกำลังลบมันน้อยลงคือเป็น10กำลัง ลบ6ใส่ค่า Kw ไปก็จะพบว่า ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจะเป็น10กำลังลบ8 2ตัวนี้คูณกันได้10กำลังลบ14ซึ่งเป็น Kw นะ เอาไป take log ไปปุ๊บเฮ้ยนี่ไงถ้าคุณมี pH เท่ากับ6 POH ของคุณก็จะเป็น8นี่ pH บวก POH เท่ากับ14ก็เป็นสเกลอย่างนี้เรื่อยไปก็หมายความว่าเฮ้ยถ้า pH มีค่าเท่ากับ1ก็หมายความว่ามีโปรตอนความเข้มข้นเท่ากับ10กำลังลบ1และมีไฮดรอกไซด์เท่ากับ10กำลังลบ13 pH เป็น1 POH จะเป็น13ก็ไล่เป็นสเกลอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลย pH เป็น3 POH จะเป็น11 pH เป็น10 POH จะเป็น4ที่ pH เท่ากับ10แปลว่ามีความเข้มข้นของโปรตอนเท่ากับ10ยกกำลังลบ10และมีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ10ยกกำลัง ลบ อะไรเนี่ยลบ4ไปลองเขียนเองทั้งซีรีส์นี้ดูแล้วแปะข้างฝาเราจะพบว่าเราจะหา pH ได้เร็วกว่าเดิมอีกเยอะๆเจอหน้าอีกทีเจอหน้ากันในห้องเดี๋ยวจะทวนให้อีกทีหนึ่ง เขียนอันนี้ทั้งซีรีส์แล้วชีวิตมันจะ ง่ายมาก อ่ะลองมาดู ว่าถ้าจะหา pH และ POH ด้วยของสารละลาย จงหา pH และ POH ของ 0.1 โมลต่อลิตรโซเดียมออกไซด์โซเดียมออกไซด์ความเข้มข้น 0.1 โมลต่อลิตรเฮ้ยนี่เบสแกนี่ใช่ไหม จากการจำได้แสดงว่าเขามีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน เท่ากันกับความเข้มข้นของตัวเขาแล้วก็มีความเข้มข้นเท่ากับ 0.1 โมลต่อลิตร เฮ้ยแสดงว่าเราหา pOH ได้แล้วนี่ เดี๋ยว เอาตัวนี้ไปแทนค่าเพื่อตามหาค่า pOH ได้ไหม ได้สิครับ pOH โอ้ยเปลี่ยนสีดีกว่าเราคนละนี่แหละ pOH เลยเท่ากับ ลบ ล็อก ความเข้มข้นของ OH ลบ ซึ่งในตอนนี้มีค่าเท่ากับลบ ล็อก 1คูณ10กำลังลบ1มัน 0.1 เนาะ ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ ล็อก1บวกด้วย ลบ1นี่กฎของล็อกนะไปดูเองนะ ล็อก10เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่เลข1ล็อก1มีค่าเท่ากับ0ล็อก10ฐาน10มีค่าเท่ากับ1แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบด้วยลบ1 POH มีค่าเท่ากับ1 POH นะ POH มีค่าเท่ากับ1ก็ได้เป็น1คำตอบ เอาสูตรนี้มาใช้ pH บวก pOH เท่ากับ14 14 เท่ากับ pH บวกด้วย1แสดงว่า pH ที่เรากำลังตามหามีค่าเท่ากับ14ลบ1เท่ากับ13ก็ตอบไปอีกอันหนึ่ง แสดงว่าสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นเท่านี้มี pH เท่ากับ13และมี pOH เท่ากับ1ย้อนกลับไปดูตารางอีกทีก็ได้อุ้ยง่ายจัง แค่นั้นเองถ้าใช้ล็อกเป็นเรื่อง ก็จบตั้งแต่ part ที่2แล้วใช้เวลาค่อนข้างเยอะแต่ part นี้ ไม่ยาก ถ้าเข้าใจเรื่องล็อกอยู่แล้ว อ่ะหาค่า pH ของ สมัยก่อนเรียกโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ เฮ้ย pH น่ะ มันเป็น pH เนาะ แต่นี่มันเป็นเบส ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน มันก็เท่านี้แหละเพราะตัวนี้เป็นเบสแกง 0.005 โมลต่อลิตร มีวิธีทำสองทางทางที่หนึ่งก็คือเอาตัวนี้ ไปเปลี่ยนให้เป็น โปรตอนโดยใช้ค่า Kw มันจะผ่านกระบวนการคูณ และหาร มีอีกทางหนึ่งซึ่งสั้นกว่าง่ายกว่าก็คือเอาตัวนี้ไปหา POH เหมือนที่เราทำข้อก่อนหน้านี้ไงแล้วหา pH ด้วยกับสมการ นี้ 14 เท่ากับ pH บวก POH จะสั้นกว่า จริงๆเขาอยากหา pH ไงแต่เราหา POH ก่อน แล้วจับมันลบ14อีกทีหนึ่งพูดผิดเอา14มาลบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็ได้คำตอบก็จะเป็น step เดิมซึ่งเป็น step สั้นที่สุด ใครอยากทำอ้อมๆก็ไปเปลี่ยนอันนี้ใช้ KW เปลี่ยนนี้ให้กลายเป็น H บวกแล้วเอา H บวกมาแทนค่า ตัวนี้ก็จะได้ pH เหมือนกัน แต่ว่าจะยาวกว่านิดนึง งั้นลองทำเลยคราวนี้มีเลขซึ่งไม่ใช่หนึ่งมันก็ต้องมี ความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์มา ทำ มาใช้จากการจำได้ จะหาอะไรเนี่ยเราจะหา POH ก่อนเนาะเพื่อจะไปแทนค่าที่ POH และมีค่าเท่ากับ ลบ log เปลี่ยนเลยเนาะ5คูณ10กำลังลบ3ก็จะได้เป็น ดูตรงนี้เอาเนาะ มีกฎของล็อกนะ ลบล็อกผลคูณแล้วล็อกของบวกก็กลายเป็น ล็อก5มันคูณบวกด้วยตบมาข้างหน้าเนาะ กำลัง n n จะอยู่ข้างหน้านะ ลบ3ล็อก10คราวนี้มันไม่ใช่ศูนย์แล้วเนาะล็อก5ต้องเปิดเอานะครับล็อก5ตัวนี้ ต้องเปิดตารางก็แก๊กก็แก๊กแก๊กจากการจำได้ล็อก5มีค่าเท่ากับ 0.699 0ด้วยอ่ะ เอ๊ะ จะปิดวงเล็บทำไมเนี่ย บวกด้วย ล็อก10ฐาน10มีค่าเท่ากับ1ลบ3อยู่ที่เดิม ก็เลยเป็น ลบ3ไง ก็กลายเป็นลบ3บวกด้วย 0.699 ก็คือเอา3ลบด้วย 0.699 ออกมาเป็นลบ ลบเจอลบข้างหน้ากลายเป็นบวกทำทีละ step อันนี้กลายเป็นลบ 2.301 ที่มีลบอยู่ข้างหน้า ก็เลยมีค่าเท่ากับ 2.301 จริงๆแล้วติดค่านี้เอามาใช้เลยก็ได้ มาใช้ตรงนี้นะ เพราะยังไม่ใช่คำตอบนี่โจทย์ไม่ตามหา POH ก็จะถามหา pH รัดเลยตั้งเนี่ยข้ามขั้นเลยแล้วเนี่ยแสดงว่า pH เนี่ยจากสูตรนี้นะสลับข้างย้ายที่กันเสร็จสับเลยเท่ากับ 14 ลบด้วย POH ก็เลยกลายเป็น 14 ลบด้วย 2.301 จริงๆถ้าเราทั้งวงเล็บนี้มาวางก็จะพบว่าเราไม่ต้องลบเลข มันจะกลายเป็นเลขบวกอย่างเดียวเลย ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยก็กลายเป็น 11 ถูกไหม ทีแรกเลยเป็น 13 12.699 12 ได้ไงก็เกินเลย 11 แล้วถูกแล้ว 11.699 ก็ตอบเสร็จ ง่ายไหมครับ เพราะมันเป็นกรดแก่เบสแก่ <coughs> ขั้นตอนมันก็เลยมาทางตรง โจทย์อยากให้มันซับซ้อนไปอีกหน่อย ก็เลยให้มาเป็นเบสแก่ เป็นเบสอ่อน แปลว่าต้องย้อนกลับไปดูสูตรจาก part 2อีกทีหนึ่ง <coughs> สูตรที่ว่าคืออะไรอ่ะ ปุ้ง นี่ไง ไฮดรอกไซด์ไอออน เป็น KB คูณด้วยความเข้มข้นของความเข้มข้นเริ่มต้นของเบส และนี่เป็นเบสนะครับ เบสอ่อน รู้ได้ไงว่าเป็นเบสอ่อนก็เขามี KB นี่เลขตรงนี้มันลงตัวก็เลยชอบออกมาเป็นตัวอย่าง เราจะตามหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก่อน <coughs> เมื่อเอาไฮดรอกไซด์ไอออนมาหา POH แล้วเอา POH ไปหา pH อีกทีหนึ่งดูซับซ้อนไหม น่าออกสอบเนาะ ทำไงนะก็เนี่ยเรายกสูตรมาความเข้มข้นของ OH ลบอะไรมีค่าเท่ากับ รูทไม่ลอกสูตรซ้ำแล้วเนาะเอาเลขแทนเลยเนาะ 1.8 คูณ 10กำลังลบ5ไอ้ตัวนี้ก็มีความเข้มข้นเป็น 0.5 ก็เลยมีค่าเท่ากับ9คูณ10กำลังลบ6ที่อยู่ในรูทนี่ตัวนี้เจอบ่อยแล้ว <coughs> ได้เท่ากับ3คูณ10กำลังลบ3เสร็จสิ้นกระบวนความยัง เราจะไปแทนค่าเพื่อหา POH เลยมีค่าเท่ากับนี่พัดอีกส่วนหนึ่งนะ ลบ ล็อก ใหญ่ๆชัดละปึ๊บ ลบล็อก3คูณ10กำลังลบ3เท่ากับ <coughs> เอาแบบไวๆนี่ก็กลายเป็น ล็อก3ลบ3ล็อก10ก็ได้กลายเป็น <coughs> ลบ ล็อก3เท่าไหร่ 0.4771 0.4771 ลบด้วย 3 ติดไว้อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเราจะเอาไป แทนค่า pH นี่ ถูกไหม จะไปลบมันออกมาทำไม แสดงว่าของที่อยู่ในวงเล็บ ไม่น่ามาขีดเลย ของที่อยู่ในวงเล็บ ก็จะเป็นค่าลบแล้วตกออกมาก็จะเป็นค่าบวกก็จะกลายเป็น POH จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่วะ3ลบด้วย 0.4771 ถูกไหม ชุดนี้ เราออกมาจากวงเล็บ คูณลบเข้าไปก็ได้ ก็จะได้เป็นอันนี้ และเราจะไปตามหา pH จาก 14 เท่ากับ เอ๊ะจะไปตั้งใหม่ทำไมเนี่ย โอ้ยเริ่มจะเบลอแล้วเฮ้ย ก็เราจะหา pH ก็ตั้งไปเลยสิสูตรอยู่ข้างๆอยู่แล้ว pH เลยมีค่าเท่ากับ14ย้ายข้างได้เนาะลบด้วย3ลบ 0.4771 แหมยาวออกเหลือเกินอ๋อ ได้เท่ากับ14ลบ3เปิดวงเล็บมาแล้วนะบวกด้วย 0.4771 ก็เลยมีค่าเท่ากับ14ลบ3ได้อะไร11 11.47715 คณิตศาสตร์ระหว่างบรรทัดไปตามหาเองนะครับนี่ เราก็ได้แล้วมีเบสอ่อนแต่ตามหา pH ของมันได้ขั้นตอนก็เยอะนิดนึงก็ทำทีละขั้นไป ไม่ทันยังไงก็ย้อนดูใน part ที่2 part นี้มีแค่ pH ก็คือ log ของตัวนั้นนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนที่มันซับซ้อนจริงๆมันอยู่ใน part 2ก็ลอง ใช้ดู นี่ก็เป็นความรู้พื้นฐาน ของส่วนนี้การคำนวณ กรดเบสในเบื้องต้น ที่เกี่ยวข้อง กันกับตัวมันโดยเฉพาะไม่ใช่ตัวปฏิกิริยาเราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การนำไปใช้และปฏิกิริยาในชุดการสอนถัดๆไป ในส่วนตรงนี้ก็มี อันเดิมที่เป็นจุดประสงค์ก็คือเรา อธิบายทฤษฎีกรดเบสได้เราหาความเข้มข้นของโปรตอนไฮดรอกไซด์ได้และเอามาหา pH POH ได้ ก็แปลว่านั่นคือ บริบททั้งหมดของ เรื่องนี้ ก็ ทำความเข้าใจ เพิ่มเติมจากแหล่งสืบค้นอื่นแล้วก็ทำแบบฝึกหัด ตามชุดการสอนที่มีก็ได้ ก็หวังว่าจะ ได้รับประโยชน์ ตามสมควร ที่มันเป็น ก็ เจอกันใน ชุดการสอนถัดไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์